กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้มาอ่าตามป่าตามดงเนาะ ก็คือเราก็มาบรรยากาศแถวป่าแหน่ ในมื้อนี้ก็มาหาทางน้องอ่าผู้เพิ่นว่าซั่นซะเนาะ ครอบครัวเพิ่นหั้นแหละ ก็คือทางสาวเหมยเองก็ยังบ่ได้เคยถ่ายทำเพิ่นจักเทื่อเนาะ ก็เห็นแต่หลายๆช่องเขามาถ่ายทำทางน้องเพิ่น มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็สิได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่น อ่ะ จั่งใดก็สิเข้าไปทักทายน้องเพิ่นเลยเนาะ ก็ว่าเป็นจั่งใดชีวิตประจำวันของน้องเพิ่น
สบายด
ดีเลย
สบายดี
น้องีละ อืม
สบายดี
โดย
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทางน้องเพิ่นก็
ทางเรา แม่นทางเราก็ได้เข้ามาถาม อ่าเป็นคลิปครั้งแรกว่าซั่นซะเนาะ
เป็นครั้งแรก ครั้งแรก
โดยทางแม่นายนภาเองก็มาเป็นเทื่อ
บ่เคยเข้ามา
พันเทื่อจักบ่
หลายเทื่อแล้วเนาะประมาณสามเทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จำบ่ได้แล้วเนาะทางนั้นเพิ่น
โอ้ สามสี่เทื่อนี่เนาะ ชื่อว่าจั่งใดน้องหล้า
ชื่อภู
ชื่อภู
แม่น
อายุจักปีคะ
โดย
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าปี
อืมสิบเก้า
ปี
อืมเป็น
พอดีกำลังจิ้มลิ้มเนาะ
แม่น เป็นจั่งใดแบบว่า อ่า ปัจจุบันนี้ไปไส อยู่แต่ไร่แต่นาบ่
แม่น
อืม บ่ได้คิดอยากไปร่ำไปเรียน เอ้า บ่ได้คิดอยากไป อั่น ไทยบ่
บ่
บ่เป็นจั่งใด
อืมโอเค
มันเป็นจั่งใดคือบ่อยากไปไทย
ฮะ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
บ่มีเงินเฮ็ดวัด
อืม บ่มีเงินเฮ็ดบัตรแหน่
บ่เคยลงบ่เจ้าน่ะยังบ่เคยลงเนาะ
แม่นยังบ่เคยลง
อืม
เออ เว้าง่ายง่ายทางน้องก็อยู่แต่ไร่แต่นาบ่แต่ละมื้อแต่ละวันนี้ก็น้องหล้า
แม่น
อืม มี มีพี่น้องจักคนซะ
มีจักคนน้องล่ะฮะ
พี่น้อง
หกเจ็ดคน
โอ
หกเจ็ด
หก
้
คนหก
เจ็ดคน
แม่น
หกกับเจ็ดนี่
หกเจ็ดรวมเท่าไหร่เฮ้ย
สิบสอง
<laughs>
โอ้ย สิบสามเนาะ
สิบสามสิบสาม
สิบสาม <laughs> เว้าให้
หลายอยู่เนาะ
สิบสาม
น้องเพิ่นหัวนะ
เว้าหยอกน้อง
แม่นโอ้ก็ห้าหก
เพิ่นหัวเนาะอารมณ์ดี
หกคนเจ็ดคนนี่แหละ มีเอื้อยอ้าย ผู้หญิงจักคนซะผู้หญิงนี่ นับเป็นอยู่บ่ผู้หญิงก็ดาย
ผู้หญิงสี่คน
โอ้ผู้หญิงสี่คน
โอ้ผู้หญิงสี่
โดย
เด้อหั่นผู้ชาย
ทางน้องเราก็ฮู้อยู่
เว้าหยอกเพิ่นหั้นน่ะเนาะ
<laughs> เรากำลังคิด
แม่น บ่ติเพิ่น เว้าง่ายง่ายทางน้องนี่ แบบว่าบ่เคยออกกล้องบ่ จั่งว่าจั่งใดคือว่าฮีฮีฮีอยู่ <laughs> เขินบ่ จั่งว่าจั่งใด
แม่น
โอ
เออ
อืมน้องมัน้เขินเนาะ
อายกล้องบ่หรืออายอันผู้มาถ่าย
แล้วว่าจั่งใดบัดนี้ เอ้า
อายชุมเอื้อยบ่
อายกล้อง
อายกล้อง
อืมอายกล้อง
อายกล้อง
ยังไคอยู่เฮ้ย
กล้องเพิ่นปากบ่เป็นก็ยังอายเด้
เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่ติเดะ
นอนนาบ่เจ้าน่ะน้องล่ะ
แม่น
บ่ได้นอนเรือนเนาะ
มีอยู่บ่เรือนซะน้อง
อือ
มี
อืมนอนนาดีกว่าเนาะ
อืม ไผจะเมือนอนอยู่เรือนเจ้าเด้
บ่มีไผ
ปิดประตูไว้เนาะ นอนนา
มีแต่หนูคือหนูกับขี้เกียจแน่นอนเนาะ
นอนนาแบบสะดวกสบายเนาะ
นกหนูนอน
แม่น
เพราะว่ามันเด้ใกล้หนองนอกหนองสระ ปล่อยปูปล่อยปลา ฟังเสียงปลาโลด <laughs>
<laughs> มีบ่ปลาซะน้อง
เว้าหยอกน้องเพิ่น
มีอยู่
เด้ให้สาวบัวลงโตนเลย
อืม
เนาะสบายอีก อืมแล้วคือทางน้องก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ซะ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้หั้น
ส้มผัก
เด้กิน
โอ้ของแซ่บ
อืม
น่ะแซ่บแท้ของ
เดะนี่เนาะ
ส้มผักปิ้งเขียดเนาะ
ดอง นี่
กัดพริกดิบใส่โลดเนาะ
โอ
โอ้
นานคักตุ้
้
<chuckles> ของมักเดะ
ยเลย
อ๋อ
นี่
ระหว่างพักจนนั้นพ่อได้เห็นขั้นแล้วบ่นางพักน้ำหน้าเจ้านี้
<laughs>
ผักซื้อเอา
อืม
เด้
โอ้ น้องซื้อเอา
โดย
เนาะ <laughs> เพิ่นอยากรู้ว่าปกติเพิ่นน่ะเนาะ
อีหลี
เว้าง่ายๆทางน้องเพิ่นก็เขินขี้
เพิ่น
แม่นและเนาะแบบ
เขินแหน่เนาะ
อารมณ์ดีเนาะ
หลายคนถามแบบถ่ายน้องเพิ่นผู้เดียวเนาะเพิ่นก็อยากอายกล้องแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นอยู่ ทางเราก็อีกอย่างก็บ่เคยเห็นกันน่ะนะ
ปกติเพิ่นน่ะเนาะ
เทื่อบัด
อืม
โดนโดนมาเห็นกันเทื่อหนึ่งเพิ่นโยกไปถามเลาบักแรงๆน่ะก็ตกใจกันแหล้วเนาะ
คนมาขายบ่นางชมพักหรือว่าจะไปตลาด
เมือตลาดนัด
โอ้แม่นเลยเนาะ
บ้านโคกพู้นล่ะวะ โคกใหญ่พู้นล่ะวะเนาะ
มื้อนี้วันพฤหัสเนาะ
แม่น
ไผ ไผเมือ
แม่น
แม่น
น่ะน้องหล้า เจ้าเองบ่ แม่
เอื้อย
เอื้อยเจ้า
อืม คันว่าคันเจ้านี่ข้อยชื่อบ่เห็นจักเทื่อนะเมือตลาดนัดนี่
เจ้าก็เมือนำบ่
เมืออยู่บ่เจ้าก็ได้เมืออยู่บ่
เมื่อยอยู่
อืมเมือขายผักขายหญ้าบ่เจ้า
อืม
บ่
เมือลิ้นซื่อเดะเนาะ สิขายไปซะ
เมื่อซื้อเนี่ยอยู่ของกินแล้วบ่
อือ แม่น
อืม
ของอยู่ของกินเนาะอย่างหั้นแหละเนาะ หยอกน้องเพิ่นนะมื้อนี้ก็
<chuckles> เว้าหยอก
แม่น ให้น้องเพิ่นร่าเริงว่าซั้นซะ
เพิ่น แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็บ่ค่อยปาก เพิ่นอายแหน่เดะเนาะ
แม่นอีกอย่างเพิ่นก็อยู่แต่ไร่แต่นาหั้นนะ ทางเราก็
อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ขึ้นเอามะขามสุกเดะ มะขามนาเพิ่นหลายซ้ำ
แบบส่วนตัวแล้วน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมักปากมักเว้าปานใดเนาะ
แม่น
ยังมาเห็นกับคนแปลกหน้าแล้วก็บ่เคยรู้จักกันมาก่อน
อีกอย่างก็ แม่น อีกอย่างก็บ่ถูกกับเราเว้าเป็นนี่แฮ่งคักเนาะ ทางน้องก็มีแต่ยิ้มอย่างเดียวโย่ ทางเอื้อยเธอเป็นคน เป็นคนตลกแหน่เดะ มักให้มีเว้ามีแบบให้น้องหัวแหน่ เวลาน้องยิ้มนี่ โอ้ย โคตรงามเลยน้องเอ้ย เอื้อยก็เลย
มีเสน่ห์เนาะ
แม่น เอื้อยก็เลยเว้าให้เจ้าหัว ว่าซั้นซะเนาะ โย่ บ่ให้หัวคิกคิกคิกอยู่แฮ่งนี้เลยนะ <laughs> อ๋อ ก็คือทางน้องนี่ก็ อ่า ข้าวน้ำปีนี้ก็ได้หลายบ่น้อง
บ่
บ่ได้หลายซ้ำ
ได้จักสอบน้องหล้า
ได้หกสิบ
อ่า ก็เรียกว่าร้อยร้อยกว่า
โอ้ หกสิบ
เดียวกัน โดย เป็นจั่งใดพากันเฮ็ดหยังอันนี้
นั่งอยู่
อืม ลูกเจ้าบ่นะ
แม่น
ป๊าด แต่พากันมาหานั่งลิ้นนั่งหัวกับน้องภูเพิ่นนี่เนาะ พี้ อิหยังไอ้น้อง คือว่ามีตากมันบ่นี่ฮะ
แม่น
เอ้า มันจะปลูกอยู่ไสคือบ่เห็น อืม นาเจ้าก็อยู่ไกลเติบเนาะ
แม่น
ยาวลงเลยบ่
แม่น
ตามนี่ชื่อไปเลยเนาะ
แม่น
อืม เป็นจั่งใดน้องภู <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นจั่งใดอีกแหละ ผู้ทาง อั่น ลูกเพิ่นก็จักเดือนลูกเจ้าหั้น
ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียว
สบายดีเด้อน้องภู
สบายดี
อื้อหือ
สบายดี
โดย
ก็คือ
สบายดีสาวลีนำเนาะ
แม่น ทาง ทาง ทางสาวเหมยก็ยังบ่ได้ถามชื่อถามเสียงเพิ่นเนาะ จั่งใดชื่อเจ้า อ่า ชื่อว่าจั่งใด
ชื่อลี
ชื่อลี อายุจักปี
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี เพิ่นเป็น เจ้าหั้นเป็นเอื้อย
โอ้ยสบายดีน้องหล้า
อ่าน้องภูบ่
แม่น
อะ
แม่น
อืม
อ้อ คือวิดแรงแท้ อันนี้ก็สิบ่หักบ่น้องอันนี้
อ่ะน้องละ
บ่ฮักดอก
โอ้
งุกงิกงุกงิกอยู่เนาะ
เนาะ
เอา
เว้าบ่ได้ได้ทรงสิหลุดลง
เสือกเส้นเพิ่นก็สิ
อ่ะติดติดติดดู
จ้ำเนาะ
นั่นแหละข้อยจั่งบ่อยากซื้อไมค์น่ะ ญาดกันให้กันอยู่
ติดให้น้องเพิ่นนะ
ใครแต่ข้อยบ่มีไมค์
โอ้ยย่าน
ย้านไมค์ย้านแล้ว
<laughs> ย่านไหมเออจะป้าไว้ตัวน่ะเออเจ้าถือไว้
เอามาให้ข้อยก็ได้ คันเจ้าบ่อยากอันนั้นก็ ข้อยสิเอาเมือ <laughs>
อืมหากะ
ยิบใส่ข้อเสือเจ้าหานะ
หากะเห็นนั่นตัวจริงน้องเพิ่น
เอาใช้ข้อเสีย
หือ เป็นจั่งใด
บ่เคยมาเด้บ่เคยมาเป็นครั้งแรก
อืม เพิ่นก็รู้สึกสิเขินเขินอายอายหั้นแหละเนาะบ่ติเพิ่
อืมเขินๆอาย
โอ้
นหั้นแหละ
ก็บ่ติเพิ่นแหละเพิ่นนั่น
ยทางแม่นายนภาเองก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่นเป็นสาวโสดเด้แสนเนาะเพิ่นก็เขินๆอายๆแหน่ก็บ่ติเพิ่น
อืม เพิ่นก็
มาสาวโทมาครั้งแรก
เพิ่นก็เป็นคนแบบว่าบ่ได้ อั่น อยู่แบบว่าใด ไปทุ่งไร่ อยู่แต่ไร่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ่ได้เข้าร่ำโรงเรียนเนาะ
แม่นๆบ่ได้เข้าในเมืองแม่น
ก็เคยเข้าอยู่บ่ตลาดตะลีก็นะ
เคยอยู่
เคยอยู่ ก็โดนโดนเทื่อแหล้วเนาะ
แม่น
นี่คือบุญก็บ่ได้ไปบ่หว่างกี้นี้ก็
หันหน้ามา
ฮะ
ได้ไปอยู่
ปิ้นหน้ามากล้องบ่ได้บ่ อื้อ เนาะ เอื้อยอยากเห็นคนงามนี่นะเวลายิ้ม
อายุจักปีแล้วน้องล่ะฮะ
เก้า
สิบเก้าปีอืม
อืมกำลังเป็นสาวเนาะสาวขึ้นใหม่
<laughs> มา ข้อยมาสองสามมื้อนี่มีแต่ผู้อาย <laughs> ซุมื้อนี้ มีแต่ผู้เขินกล้อง ก็บ่ติเพิ่น เพิ่นยังน้อยเดะ เพิ่นยังบ่ได้แบบว่า อ่า รู้ทางไกลเนาะ ยังอยู่แต่ไร่แต่นาอยู่กับพ่อกับแม่แบบซี้หั้นเดะ
บ่ติเพิ่นเนาะ
ทางน้องก็มีบ่ อั่น โทรสอกโทรศัพท์กะน้อง
มีอยู่บ่น้องล่ะ
มีบ่ มีบ่ เอ้า ฮะ
ยากกันตอบบ่ทางนี้
มีอยู่ ให้เอื้อยปิ้นหน้ามา
โดยทางน้องเพิ่นก็อายเนาะเพิ่นให้เอื้อยเพิ่นปิ่นหน้ามานำกันนะเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็อยากให้เอื้อยน่ะปิ้นหน้ามาหากับ แม่มานำกัน เพิ่นน่ะบ่ให้เบิ่งผู้เดียว เพิ่นอาย อืม โดยโดยทางน้องนี่ก็เปิดใจ อ่า มาแต่โดนแล้ว มาแต่โดนแล้วบ่เปิดใจน่ะ หั้นเด้ ปากเป็นอยู่บ่บัดนี้ บ่แรงอีกแล้วเนาะ
โอ้
อืม พู้ ผู้เพิ่นสิเว้าได้ คิดแม่นง่ายอีกเดะน่ะ <laughs> บ่ติเพิ่นแหล้วเนาะ เพิ่นก็ยังอายยังเขินยังหยังอยู่ อืม โถ
ก็ก็คือเจ้านี่ยังบ่มีโทรศัพท์บ่น้องล่ะยังบ่มีเนาะ
มีหรือว่ายัง คือว่ามีได้บ่ เอื้อยบุญตาพาไปซื้อแม่นบ่มื้อน่ะ
แม่น
โอ้เพิ่นมีแล้วเนาะ
หั้นเดะมีแล้วแม่น
แล้วมีหนุ่มๆเขาอั่นโทรมาอู้มาลมอยู่บ่น้องล่ะตั้งแต่เจ้าเปิดใจนี่
ยังบ่รู้
ยังบ่มี
ก็คือทางโทรศัพท์น้องเด้อซะ ไฟฟ้าบ่มีเอาไปสากไสซะ อยู่บ้านพู้นบ่
แม่น
โอ้ต้องได้เที่ยวเนาะเที่ยวเมืองบ้าน
อืมก็ได้ อืม <laughs> ให้เอื้อยปิ้นมา
ฮะ
เพิ่นว่าจักสิว่าจั่งใด ทางเราก็ จักความเว้าเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เขินอายอายแหน่ โย่ บ่ติไผเด้อเฮ้ย
พี่น้องเอ้ยเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองเนาะ
แม่น
น้องเพิ่นก็ซื่อๆใสๆ
อีกอย่างก็คือ
เงียบๆเนาะ
ไร้เดียงสา
แม่น อีกอย่างก็คือทางสาวเหมยเองนี่ เป็นคนแปลกหน้ากับเพิ่นแหน่ เพิ่นบ่เคยเห็นข้อยจักเทื่อเดะ
แม่น เพราะว่าเรามาเป็นครั้งแรกเดะ
แม่น เพิ่นก็สิว่า โอ๊ย คนมาแต่ไส ในของเพิ่นอยู่แต่ไร่แต่นาบ่ได้ไปทางใดเนาะ อันนี้ไปเห็นมาโยะมีแต่พวก พวกดาราบักขี้หูดมาซ้ำ โย เราก็ตกใจคือกันแหละเนาะ
ดารามากี่หูพี่น้อง
<laughs> อืม ลูกเจ้าได้จักเดือนซะ ลูกเจ้าน่ะ เดือนเดียว ผู้หญิงคือผู้ชาย
กล้องก็สั่นสั่นเนาะ
ผู้ชายเด้ ตีงเด้
อ่าเพิ่นตื่นแล้วบ่คะเนาะเพิ่นตื่นเสียปาก
กินนมเจ้าเองบ่ อื ม ก็คือชีวิตแบบนี้ตลอดเลย พู้แม่เพิ่นมัดใส่ก็มัดใส่ลักหั้วอีกเดะ ลักหั้วก็ลักหั้วใหญ่ไคลักหั้วน้อยน้อยเนาะ
โอ้ยเนาะ
พู้
งงเงงงงเงงอยู่
เชือกก็น้อยน้อย อืม แล้วพ่อเพิ่นไปไสซะ
อยู่ไทย
เพิ่นไปหาเงินอยู่ไทยบ่
แม่น
เออ เพิ่นไปโดนแล้ว ก็ถือว่าโดนเติบว่าซั้นซะเนาะ อืม นี่ทางลูกเพิ่นก็พู้ เพิ่นให้เอาลูกเพิ่นกินนม
ไล่สัตว์มา
โอ้ กินนมแม่แหน่ กินนมผงแหน่บ่
แม่น
อืม อ
หนึ่งสอืง
ม โดย ๆ ๆ ก็บ่ติเพิ่นเนาะเฮ้ย ทางน้องเพิ่นก็บ่หาญเว้าหาญว่าแหน่
หนึ่ง
อาย อันนี้ก็เขาว่านะ อาย อาย อายครูบ่ได้ความรู้ อายชู้บ่ได้นอนนำ อันนี้กันแหละนี่ก็ อายบ่ อายเอื้อยก็ อายบ่ เอื้อยถามจากใจจริง
ถ้าว่าอายก็เทื่อหน้าก็ทางเอื้อยก็สิบ่เข้ามาอีกเนาะ
อายบ่จุเอื้อยนี่ แม่น คันว่าอายเอื้อยก็สิบ่เข้ามา
อืม
ให้เข้ามาอยู่บ่ซะถามนี่
เป็นครั้งแรกเดะนี่
ให้เข้ามาอยู่บ่คันสิเข้ามาอีกบัดนี้
ให้เข้ามาอยู่บ่
เอิบ
ให้เขามา
เด้อ
น่
อืมคือบ่
ให้เข้ามา
า
ปากบ่เว้านำเอื้อยแห
อยู่
โอ้ยลุ้นกันเมื่อย
น่ซั้นเนาะ
ในใจทางน้องก็อยากให้เขามาอยู่
แต่ว่าทางน้องเพิ่นอาย
ให้เข้ามาแต่เพิ่นหั้นอายซื่อ เพิ่นยังได้ลึงทันได้เคยเดะ
แม่น
ก็ทางสาวเหมยเองก็
ก็อย่าเพิ่นเนาะ ผู้นั้นเนาะ เพิ่น เพิ่น มัน
เอาลูกเพิ่นกินนม อ่ะโอเคเนาะ
เนาะ
ทางเราก็ได้โอ้ลมถามทางน้องเพิ่นก็สิเขินๆอายๆแหน่ ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเนาะ
เราก็เกรงใจน้องเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น เราก็เข้ามาครั้งแรกครั้งทำอิฐว่าซั้นซะเนาะ
แม่น จั่งใดก็เอื้อยสิได้กลับก่อนเด้อน้องหล้าเด้อ
อ้าว
โดย
อ่าสบาย
อ่าสบายด
รอบหน้าสบายดีเด้
ดี
ี
อ
สบาย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ทางสาวเหมยก็ได้ถาม อ่า เรื่องของนา อ่า น้อง ครูเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือทาง อ่า พี่ อันนี้ก็คือเป็นเถียงนา เถียงไร่เถียงนาของน้องเพิ่นเนาะ ก็คือทางน้องเพิ่นก็นอนอยู่เถียงไร่เถียงนา นอนอยู่ไร่อยู่นาเป็นประจำว่าซั้นซะเนาะ อันนี้ก็เป็นเรือน อ่า เป็น ไร่นาเพิ่น เรือนเพิ่น เถียงนาเพิ่นว่าซั้นซะ อ๋อ อิหยังนี่ล่ะ หมากอิหยังนี่ฮะ หมากอำเต้า สบายดีเด้อ อ่ะ สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย สบายดีล่ะ
สบายดี
ดู <coughs> ป๊าด สิจะมาขึ้นได้อันนี้ฮะ
กินได้
อู้ย กินได้ซะบ่ ป๊าดจิโต ขึ้นเอาหอกน้ำตน้ำเต้า หมากน้ำเต้าตัวนี้แต่ว่าสิบ่บ่กินได้เนาะล่ะเนาะ
กินบ่ได้
นี่ อ่าเด้ หมากเป็นตาแพงตะมุกตะมิกแท้อันนี้ พู้เนาะ อ่ะ
กินได้
ก่อนอื่นก็สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ก่อนอื่นสาวเหมยก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี สาวเหมยมาโดยตลอดเนาะที่ว่ารับชมและติดตามสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยขอตัวปิดคลิปขอลาเมือก่อน อ่า ขอกล่าวคำว่าสบายดี